รู้หรือไม่ว่า Felo AI ทำสไลด์ให้เราได้ภายในหนึ่งคลิก
เข้าไปที่ felo dot ai slash search นะคะ ตามรูปเลยค่ะ จากนั้นก็กด Felo Agent นะคะ เสร็จแล้วฝั่งขวามือค่ะ มีเขียนว่า A I Presentation Generator นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราสามารถพิมพ์สิ่งที่เราต้องการทำในสไลด์ลงไปนะคะ ก่อนพิมพ์อย่าลืมเปลี่ยนภาษานะคะ ถ้าต้องการข้อมูลภาษาไทยให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ พิมพ์บทความที่เราต้องการลงไป จากนั้น Felo ก็จะหาบทความต่างๆ จากเว็บไซต์นะคะ แล้วก็สรุปมาให้เราค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะคะ ก็จะมีปุ่มให้คลิกเพื่อทำสไลด์ค่ะ จากนั้นนะคะ A I ก็ gen หัวข้อบทความต่างๆ มาให้เราค่ะ กด next ได้เลยค่ะ เราสามารถแก้ไข topic หรือหัวข้อต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ topic ตรงนี้ก็จะไปอยู่ใน Presentation ของเราค่ะ จากนั้นกด next ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีตัว Presentation ต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จากนั้นก็เลือกอันที่เราต้องการได้เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปแบบได้นะคะ กด Create ค่ะ จากนั้น Felo A I ก็จะ gen สไลด์ออกมาให้เราค่ะ ภายในเวลาไม่กี่วินาที และเราก็สามารถดู Preview แก้ไขในเว็บได้เลยนะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดเป็น PowerPoint แล้วก็นำไปแก้ไขใน PowerPoint ก็ได้เหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่ไม่กี่วินาทีก็ได้สไลด์สวยๆออกมาแล้ว แถมยัง Export ได้ทันที ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ